ไปพี่น้องไปเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ครับ ไปให้กำลังใจอีหลาครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ ไปกันหลายๆครับ ครับ ผมก็สิเดินทางไปคือกันครับ เดินทางมื้ออื่นหกโมงเช้าครับ ให้พ้อกันบ้านแพงครับพี่น้อง จวดๆให้กำลังใจอีหลาหลายๆครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องเติกศักดิ์ Channel ครับ ทุกคนครับ มื้อนะครับพ้อกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อเปิดวงครับ ครับ ผมสิเดินทางจากบางพลีครับ ประมาณหกโมงเช้าครับ มื้ออื่นแล้วพ้อกันที่สนามบ้านแพงครับ ประมาณหกโมงเย็นครับ ไปพักอาบน้ำแต่งตัวอยู่ที่วัดกลางบ้านแพงกันครับ ไปกับทีมงานบ้านฮักครับ ทีมงานบ้านฮักครับ พ้อกันครับ วันที่ยี่สิบสามกันยา เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สวัสดีครับ ไปม่วนนำกันครับ ไปม่วนม่วนอาหารนำกัน ไปหลายๆครับ ครับ ผมไปในนามทีมงานบ้านฮักครับ พ้อกันครับ เห็นหน้าก็ทักทายกันได้ครับ ม่วนๆซื่อๆนำกันครับ มื้อเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้ออื่นครับ ยี่สิบสามกันยาครับ ไปจวดนำกันครับ ให้ม่วนๆ สวัสดีครับ